สวัสดีเช้าวันพระนะครับ วันนี้แท็กซี่เข้ามาตรวจเช็ค นะครับ วันนี้เข้ามาตรวจเช็คระบบแก๊สเป็น NGV นะครับ ระบบแก๊ส AG แต่เป็น NGV นะครับผมติดตั้งมาจาก อู่แท็กซี่นะครับ ก็รถเข้ามาเดินไม่ครบสูบทางผู้ขับรถนะครับ คนขับก็แจ้งว่าในกรณี ใช้แก๊สกินเยอะผิดปกตินะครับ แล้วก็น้ำมันเบนซินเดินไม่ครบสูบนะครับ ตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ เครื่องสแกนจับแล้วก็ตรวจเช็คด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ โปรแกรมแก๊สอะไรต่างๆนะครับ ตรวจเช็คพบว่าสูบที่ 4 มีปัญหานะครับ ตรวจเช็คแล้วนะครับ ตัวหัวฉีดน้ำมันนะครับ ตัวหัวฉีดน้ำมันพัง นะฮะ แล้วก็คนขับรถก็แจ้งว่าไปทำมาแล้ว2อู่นะครับเขาไม่ทำให้ก็ไม่รู้ว่าหาสาเหตุไม่เจอหรือว่าไม่ทำให้ก็ไม่ทราบนะครับ แต่มาตรงนี้นะครับ เบนซินก็ต้องเดินดีก่อนนะครับ ก่อนที่จะจูนแก๊สนะครับ เพราะของเดิมจูนแก๊สมาหนามากนะครับรถเดินไม่ครบสูบนะครับ ก็จูนแก๊สอัดแก๊สมาค่อนข้างที่จะหนา พอหนาเสร็จปุ๊บก็กลายเป็นว่ากินแก๊สนะครับ กินแก๊สเยอะกว่าปกตินะครับ สรุปแล้วเช็ควิเคราะห์งานให้เรียบร้อยนะครับ เจ้าของอู่นะครับไม่ทำนะครับ ถอดรางหัวฉีด2รอบ นะครับ ผมก็ใช้หัวฉีดของผมที่มีอยู่ ใส่แล้วทำให้รถเดินเรียบเดินครบสูบ ผมก็วิ่งจูนแก๊สนะครับ วิ่งจูนแก๊สเสร็จแล้วนะครับ ได้ค่าแก๊สที่สมบูรณ์แล้วก็ถอดหัวฉีดกลับใส่ให้ เพราะเจ้าของอู่ไม่ทำนะครับ ผมก็ประมาณนี้ครับ ที่นี่นะครับทำงานออกมานะครับ ต้องร้อยนะครับ ไม่ร้อยไม่ส่งรถนะครับ อันนี้แจ้งรายละเอียดไว้นิดนึงนะครับ เพราะ มันไม่ได้แค่อยู่ว่าการปรับจูนแก๊สอย่างเดียวนะครับ ผม นะถ้าองค์ประกอบของเครื่องยนต์ไม่สมบูรณ์ ท่านต้องตรวจสอบด้วย ไม่ใช่ส่งรถเข้ามาจูนแก๊ส ถ้าแค่จูนแก๊สอย่างเดียวท่านคงไม่ส่งมาที่นี่แน่นอนนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ